สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเนปาลในโอกาสวันชาติของเนปาลซึ่งตรงกับวันที่ 19 กันยายน 2567 ความว่าพณท่านนายรามจันทรเปาเดลประธานาธิบดีแห่งเนปาลกรุงกาฐมาณฑุในโอกาสวันชาติของเนปาลข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเนปาลมีสันติสุขและความเจริญรุ่งเรือง มิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและประเทศเนปาลได้อย่างรากลึกมั่นคงด้วยความผูกพันทางพระพุทธศาสนาที่มีร่วมกันและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์อันมั่นคงของเราได้เจริญงอกงามผ่านความร่วมมืออย่างกว้างขวางในหลากหลายด้านทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคตั้งแต่การค้าและการลงทุนการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการศึกษาตลอดจนความร่วมมือทางวิชาการข้าพเจ้ามั่นใจว่ามิตรภาพอันดีของทั้งสองฝ่ายจะเป็นแรงขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันให้พัฒนาสูงขึ้นไปอีกในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา 13:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วัดประสิทธิเวช อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติ สังกัดศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พระราชสิทธิวราจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 และเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวชเป็นผู้ริเริ่ม เดิมจะสร้างเป็นโรงพยาบาล แต่ในพื้นที่มีโรงพยาบาลถึง2แห่งแล้ว และด้วยประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ จึงปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ผู้สูงวัย คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันซื้อที่ดินจำนวน 32 ไร่ ก่อสร้างศูนย์ผู้สูงวัย 20 ไร่เศษ ที่ดินที่เหลือสร้างถนนและใช้ในสาธารณประโยชน์ต่อไป ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติเปิดเมื่อเดือนมกราคม 2565 ได้รับพระราชทานชื่อและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธย สธ.ประดับที่ชื่อศูนย์ ให้บริการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ดูแลส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพ และการประคับประคองผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพในกลุ่มโรคผู้สูงอายุได้แก่ ภาวะหลงลืมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน อาชีพการงานเดิม หรือกระทบต่อผู้ดูแล มีปัญหาด้านการสื่อสาร ปัญหาพฤติกรรม อารมณ์ซึมเศร้า ปัญหาด้านการเคลื่อนไหว ภาวะขาดสารอาหาร รวมทั้งให้บริการดูแลผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี หรือมีโรคเรื้อรังที่สามารถควบคุมอาการได้แต่ขาดผู้ดูแล ผู้สูงอายุที่นอนติดเตียง หรืออยู่ในระยะพักฟื้นที่ไม่มีผู้ดูแล รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุระยะสุดท้ายที่ดูแลแบบประคับประคอง ให้บริการแบบประจำและไปกลับ การดำเนินงานที่ผ่านมาพบอัตราการเข้ารับการฟื้นฟูด้วยโรคระบบประสาทคิดเป็นร้อยละ 45.24 และรองลงมาคือโรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อ โภชนาการและเมตาบอลิซึม ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติจึงได้พัฒนาระบบการบริบาลผู้สูงอายุระยะกลาง เพื่อเชื่อมโยงระบบการบริการระหว่างศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และโรงพยาบาลในเขตพื้นที่รับผิดชอบ การดูแลระยะนี้มีความสำคัญมาก เมื่อผู้สูงอายุออกจากโรงพยาบาลจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู 1-3 ครั้งต่อสัปดาห์ อย่างน้อย 24 ครั้งทำให้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และอาจมาไม่ครบ ส่งผลให้ได้รับการบริการกายภาพบำบัดและการดูแลไม่ครบตามมาตรฐาน ระบบนี้จึงเป็นระบบบริการด้านสุขภาพแบบไร้รอยต่อ เพิ่มระดับความสามารถการทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ มีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ในการดูแลผู้สูงอายุ อาทิ โปรแกรม SWU Geriatric Medical Center สำหรับลงข้อมูลเข้าพักตั้งแต่แรกรับจนออก เพื่อให้ผู้ดูแลสามารถดูแลต่อได้ โปรแกรมนี้สามารถใช้ร่วมกับทุกสาขาวิชาชีพที่มีส่วนในการดูแลผู้สูงอายุ เป็นส่วนหนึ่งในองครักษ์โมเดลของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ส่งเสริมการจัดการด้านสุขภาวะองค์รวมทั้ง 4 ด้าน บูรณาการการดูแลสุขภาพให้เกิดความสมดุลระหว่างร่างกาย จิตใจ ปัญญา สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ปรับรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในการออกแบบกิจกรรมให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เวลา 17:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางนิตยามั่นชำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยม รัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกนำคณะผู้บริหารและคณะครู กลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ 5 ทศวรรษรัชดาภิเษกกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นวันที่2วันนี้เวลา 12:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี 2566 และ 2567 และผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี 2567 แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 และ 2566 คณะการจัดการสิ่งแวดล้อมคณะวิทยาการจัดการคณะนิติศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์คณะอุตสาหกรรมเกษตรคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตหาดใหญ่คณะการแพทย์แผนไทยและคณะเศรษฐศาสตร์รวม 2,272 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าประเทศชาติจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ก็ด้วยมีความพร้อมของทรัพยากรในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพซึ่งเป็นที่ต้องการของสังคมทั้งในระดับชาติและระดับโลกเพราะบุคคลที่มีคุณภาพย่อมสามารถเป็นทั้งกำลังทั้งผู้นำในการบริหารจัดการและปรับปรุงพัฒนาทรัพยากรอื่นๆที่มีอยู่ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดและสอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปได้โดยใช้ความรู้ทางวิชาการวิจารณญาณอันเที่ยงตรงและคุณธรรมความถูกต้องเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติ บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบันก็ได้เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการปฏิบัติภาระหน้าที่ดังกล่าวมาแล้วด้วยดีเป็นที่น่าภูมิใจ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจพยายามพัฒนาตนเองให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพจะได้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองและแก่โลกอันเป็นกิจที่หนึ่งที่คนเราพึงปฏิบัติดังพระราชปณิธานที่ทุกคนได้น้อมนำยึดถือ ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 9:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมประจำปีการศึกษา 2565 ผู้แทนพระองค์มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวม 2,393 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางบริหารจัดการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาหลักสูตรและผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีมีอาชีพ มุ่งผลิตบัณฑิตวิชาชีพครูวิชาชีพพยาบาลวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และด้านบริหารจัดการพัฒนาทักษะของบัณฑิตให้นำไปใช้ทำงานได้จริง ภาคบ่ายมอบปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจำนวน 988 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมีจิตอาสามีสมรรถนะด้านเทคโนโลยีเรียนรู้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดชัยนาทเช่นการส่งเสริมช่องทางการตลาดสู่แพลตฟอร์มออนไลน์และร่วมกับสถาบันประสาทวิทยากระทรวงสาธารณสุขจัดอบรมอสม.เรื่องการคัดกรองและดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม
นายชัยวัฒน์งามสิริเลิศสกุล นางสาวชุติรัตน์คงที่ นางสาวสุกฤตาแผนสูง นางสาวสุดารัตน์มูฮัมหมัดตอเฮานายณัฐโชติ
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวราษฎรตำบลป่าปอจังหวัดขอนแก่นและตำบลโคกสมบูรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ